คุณกำลังฟังสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz สร้างสรรค์สื่อประชาสัมพันธ์โดยบริษัท JS 91 จำกัด
รายการหมุนตามเวลาจัดทำและผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ควบคุมรายการโดยดร.กุลกนิษฐ์ทองเงา ผู้ดำเนินรายการรองศาสตราจารย์วิมลพรรณ อาภาเวท
ความรู้ไม่ได้อยู่ในเพียงตำราเท่านั้น
แต่มาจากความสามารถที่ยังอยู่ในตัวคุณ
จุดประกายความคิด
พลิกฟื้นประสบการณ์ใน Innovative Variety ทุกวันเสาร์เวลา
Innovative Variety
10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาทาง True Vision 25 และ True Vision 28 หรือ True PSI ช่อง 18
พร้อมชมออนไลน์ได้โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Smart SME ทาง App Store และ Google Play
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.innovativelife.rmutt.ac.th
สนับสนุนการสร้างสรรค์ไอเดียโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และ People Media จำกัด จากธุรกิจชุมชน สู่ความมั่นคงในภูมิภาคอาเซียน โครงการส่งเสริมผลิตภัณฑ์กรุงเทพมหานคร Bangkok Brand พร้อมเป็นศูนย์กลางเมืองแห่งการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยศักยภาพ ค้นหาสินค้าดีๆ มีมาตรฐานแบบง่ายๆได้ทาง www.bangkok-brand.com สนับสนุนการก้าวสู่มหานครแห่งอาเซียน โดยกรุงเทพมหานครและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
สมาคมวิทยุและสื่อเพื่อเด็กและเยาวชน เปิดเวทีให้คุณแสดงความสามารถกับการประกวด รายการวิทยุสำหรับเด็กและเยาวชน เพื่อสร้างสุขภาวะสังคมไทยครั้งที่ 4 ชิงเงินรางวัลกว่า 100,000 บาท เปิดรับผลงานตั้งแต่บัดนี้จนถึง 31 ตุลาคม 2557 ติดตามรายละเอียดใบสมัคร และเงื่อนไขการส่งผลงานได้ทาง www.kidsradioclub.or.th facebook.com/kidsradioclub หรือโทร 094 483 7871
พลังงานลม น้ำ แสงอาทิตย์ ความร้อนใต้พิภพ เชื้อเพลิงชีวภาพ
สิ่งเหล่านี้มีความจำเป็นและสำคัญอย่างไร ถ้าอยากรู้คำตอบ งานสัมมนาเชิงวิชาการ รูปแบบพลังงานทดแทนสู่ชุมชนแห่งประเทศไทย ครั้งที่ 7 ในหัวข้อ ตามรอยพ่อถ่ายทอดวิถีต้นแบบพลังงานทดแทนสู่ชุมชน ระหว่าง 12-14 พฤศจิกายน 2557 สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ 089-234-8576 จัดโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์วิทยาเขตไกลกังวล
โลกที่หมุนไปเราจึงต้องหมุนตามโลก เชิญอัปเดตเรื่องราวดีๆที่ FM 89.5 วิทยุราชมงคล กับผู้ช่วยศาสตราจารย์วิมลพรรณ อาภาเวทและนิศากร ไพบูลย์สินใน หมุนตามเวลา
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับเข้าสู่รายการหมุนตามเวลานะคะอีกเช่นเคยค่ะ 11:30 น.ถึง 12 น.กับดิฉันวิมลพรรณ อภาเวทนะคะที่สถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล FM 89.5 MHz ค่ะคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการได้ทาง radio 895 rmutt.ac.th ได้อีกช่องทางหนึ่งค่ะวันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 11 กันยายนนะคะช่วงแรกหมุนตามเทคโนโลยีจากนั้นก็สู่ช่วงที่2หมุนตามเศรษฐกิจและสังคมปิดท้ายกันที่หมุนตามโลกเด็กและเยาวชนค่ะ
หมุนตามเทคโนโลยี
เปิดรายการกับช่วงแรกกันนะคะมีรายงานข่าวจากสำนักข่าวรอยเตอร์นะคะพบว่าแพทย์จีนประสบความสำเร็จในการผ่าตัดเปลี่ยนข้อกระดูกสันหลังเทียมซึ่งสร้างจากเทคโนโลยีเครื่องพิมพ์3มิติให้เด็กชายวัย 12 ปีค่ะรายงานข่าวนั้นยังได้พูดถึงว่าเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยปักกิ่งได้ผ่าตัดรักษาเด็กชายฉินหมิงหาวชาวจี้หนันนะคะซึ่งได้รับบาดเจ็บที่คอระหว่างการเล่นฟุตบอลและมีอาการป่วยมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมในช่วงแรกนั้นแพทย์วินิจฉัยว่าเด็กชายหมิงหาวนั้นกระดูกคอร้าวแต่อาการกลับทวีความรุนแรงถึงขั้นขยับศีรษะไม่ได้การยืนเดินนอนเป็นไปด้วยความทรมานนะคะสุดท้ายก็พบว่าเกิดจากกระดูกสันหลังช่วงคอที่ผิดรูปเพราะเนื้องอกมะเร็งกระดูกชนิดที่มักจะเกิดขึ้นในเด็กและหากปล่อยไว้จะเป็นอัมพาตถึงขั้นรุนแรงอาจจะเสียชีวิตค่ะนายแพทย์หลิวจงจุนนะคะผู้อำนวยการศูนย์ออร์โธปิดิกส์โรงพยาบาลปักกิ่งก็พูดถึงการใช้เครื่องพิมพ์3มิติสร้างข้อกระดูกสันหลังเทียมทดแทนข้อกระดูกนี้ช่วยแพทย์สามารถสร้างอวัยวะเทียมได้สมบูรณ์แบบตรงกับอวัยวะเดิมและตามความจำเป็นของผู้ที่ได้รับการรักษาโดยหลังจากการผ่าตัดนานกว่า 5 ชั่วโมงสำเร็จลุล่วงนะคะเด็กชายหมิงหาวพักฟื้นนาน 5 วันก็อาการดีขึ้นสามารถกลับไปใช้ชีวิตเดินนั่งนอนตามปกติและจะได้รับการรักษามะเร็งตามกระบวนการอื่นๆต่อไปค่ะทั้งนี้นับเป็นครั้งแรกของโลกในการใช้เทคโนโลยีพรินเตอร์พิมพ์อวัยวะเทียมรักษาผู้ป่วยโดยใช้เครื่อง CT สแกนกระดูกบันทึกข้อมูลนำไปแปลงผลผ่านเครื่องพิมพ์3มิติจนได้อวัยวะเทียมที่ใกล้เคียงพิมพ์เดียวกับอวัยวะเดิมและสามารถประกอบเข้าไปในร่างของผู้ป่วยได้สนิทเทียบเท่ากับอวัยวะที่หายไปมากกว่าวิธีเดิมๆนะคะ ทางโรงพยาบาลนั้นมีการทดลองพิมพ์อวัยวะด้วยเครื่องพิมพ์มาตั้งแต่ปีที่แล้วและมีผู้ป่วยเข้ารับการรักษาด้วยอวัยวะทดแทนจากเทคโนโลยีแล้ว 40 คนนะคะได้ผลเป็นที่น่าพอใจเพราะสุขภาพดีขึ้นอย่างมากไม่มีผลข้างเคียงหรือปฏิกิริยาต่อต้านใดๆของร่างกายค่ะค่ะคุณฟังคะข้อดีของเทคโนโลยีพิมพ์3มิตินั้นมี2เรื่องด้วยกันนั่นก็คือสามารถพิมพ์อวัยวะเทียมได้สมบูรณ์เหมือนต้นแบบแม้จะเป็นส่วนที่มีรายละเอียดหรือรูปทรงเลขาคณิตที่ซับซ้อนนอกจากนั้นยังสามารถใช้ผลิตกับวัสดุโลหะที่มีรูพรุนได้ด้วยค่ะตัวอย่างที่สามารถใช้เทคโนโลยีนี้พัฒนาการรักษาได้แก่แบบพิมพ์ของฟันในการรักษากระดูกรากฟันเทียม ค่ะร่างกายนั้นจะสร้างกระดูกแท้เข้ากับกระดูกโลหะรูพรุนซึ่งเดิมใช้ไทเทเนียมแล้วก็มีส่วนที่ไม่แนบสนิทแล้วก็นานวันก็จะเป็นเนื้อกระดูกใหม่ที่งอกขึ้นเพื่อเกาะจับในส่วนที่ไม่แนบสนิทนั้นอาจจะเกิดแรงกดทำให้กระดูกเดิมผิดรูปได้ค่ะดังนั้นวิธีการใหม่ในการสร้างพิมพ์กระดูกนี้ย่อมดีกว่าแล้วก็ช่วยพัฒนาผลการรักษาให้สมบูรณ์ขึ้นอย่างไรก็ตามนะคะนายแพทย์หลิวและคณะของโรงพยาบาลปักกิ่งยังต้องรอการอนุมัติอย่างเป็นทางการจากหน่วยงานสาธารณสุขจีนเพื่อใช้เทคโนโลยีนี้ในการรักษาผู้ป่วยอย่างเป็นทางการค่ะ
ยังคงเป็นตะวันดวงเดิมที่เคยชวนกันนั่งมองดู จนมันจมไปกับขอบฟ้า รำไร
มือของฉันในมือของเธอ ก็ยังคงเป็นความอบอุ่น ในกลางคืนที่ดาวเต็มฟ้าพร่างพราย
รักที่คิดว่าเคยจืดจาง
ที่ดูเหินห่าง
ก็ได้ย้อนขึ้นมาในใจ และเรายังรักกันฉัน และเธอ และเรายังหาเจอ รักอยู่ ในอ้อมแขนเธอไม่ ห่างหาย อยู่ในทุกอนูของหัวใจ
ไม่หายไปไหน เลย
ใจเรายังเป็นใจดวงเดิมเธอก็ยังเป็นเธอคนเดิมที่ได้เคยทุ่มเทชีวิต ต่ หา เพียงเราหันมามองตากัน เพียงให้มือเรากุมมือกัน วันเวลาดีๆก็หวนคืนมา รักที่คิดว่าเคยจืดจาง
ที่ดูห่างห่าง
ก็ได้ย้อนขึ้นมาในใจ และเรายังรักกันฉันและเธอ และเรายังหาเจอรักอยู่ในอ้อมแขนเธอไม่ห่างหาย อยู่ในทุกอนูของหัวใจ
ไม่หายไปไหนเลย
วันที่สองเรานอนมองดาว วันที่นัดครั้งแรก
วันที่เราไป
นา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  ความผูกพันที่ฉันมอบให้เธอผู้เดียว และเรายังรักกันฉันและเธอ และเรายังหาเจอรัก อยู่ในอ้อมแขนเธอไม่ห่างหาย อยู่ในทุกอนูของหัวใจ และเรายังรักกัน และเรายังหาเจอรักอยู่ในอ้อมแขนเธอไม่ห่างหาย อยู่ในทุกอนูของหัวใจ
ไม่หายไปไหน เลย ฉันไม่เคยหวาดหวั่น ฉันไม่เคยกังวล ฉันไม่คิดวกวนเมื่อยามเธอไกลลับตา แม้จะมีบางที เหงาในบางเวลา แม้ไม่ได้จ้องตา แต่ก็ยังคงเชื่อเธอ ไม่มีใคร ทำให้ฉันหวั่นไหว ก็เพราะว่าฉันนั้นมั่นใจในตัวเธอ อยู่ที่เราสองคน อยู่ที่ความเชื่อใจ ถึงแม้จะมีผู้ใดเข้ามาใกล้เธอ ไม่กลัว อยู่ที่ใจ ของเธอ ไม่ใช่คนใกล้ๆตัว ถึงเขาจะพูดอย่างไรไม่เคยสนใจ ฉันเชื่อเธอ ฉันไม่ฟังใครใคร ฉันฟังใจตัวเอง ฉันไม่ได้ทำเก่ง แต่มันก็คือเรื่องจริง ฉันวางใจในเธอ เพราะเธอคือตัวจริง ฉันเชื่อมั่นในสิ่งที่จะคอยทำให้กัน ไม่มีใคร ทำให้ฉันหวั่นไหว ก็เพราะว่าฉันนั้นมั่นใจในตัวเธอ อยู่ที่เราสองคน อยู่ที่ความเชื่อใจ ถึงแม้จะมีผู้ใดเข้ามาใกล้เธอ ไม่กลัว อยู่ที่ใจ ของเธอ ไม่ใช่คนใกล้ๆตัว ถึงเขาจะพูดอย่างไรไม่เคยสนใจ ฉันเชื่อเธอ ไม่เคยคิดหวั่นไหว ก็เพราะว่าฉันนั้นมั่นใจในตัวเธอ อยู่ที่เราสองคน อยู่ที่ความเชื่อใจ ถึงแม้จะมีผู้ใดเข้ามาใกล้เธอ ไม่กลัว อยู่ที่ใจ ของเธอ ไม่ใช่คนใใกล้ๆตัวถึงเขาจะพูดอย่างไรไม่เคยสนใจ ฉันเชื่อเธอ ถ้ารักกันจริงเรานั้นก็ควรไว้ใจ กันและกัน
หมุนตามสังคมและเศรษฐกิจ
กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการกันวันนี้มีเรื่องของการนอนไม่หลับมาฝากกันนะคะ คุณผู้ฟังคะความผิดปกติของการนอนที่พบบ่อยนั่นก็คือนอนไม่หลับนะคะหลับลำบากหรือหลับไม่สนิทก็จะพบบ้างในผู้หญิงแล้วก็ผู้สูงอายุค่ะถ้าเกิดประสบปัญหาจากโรคนอนไม่หลับนะคะจะรู้ว่าการนอนไม่หลับนั้นมีผลกระทบกับ คุณในช่วงกลางวันและกลางคืนทำให้รู้สึกอ่อนเพลียในระหว่างวันมีผลต่อการทำงานนะคะแล้วก็ประสิทธิภาพการทำงานลดลงแล้วก็นอกจากนี้แล้วอาจจะหันเข้าหาสุรายาเสพติดมีปัญหาทางด้านอารมณ์และจิตใจตึงเครียดอารมณ์เศร้านะคะแล้วก็เปล่าเปลี่ยวใจมีแนวคิดที่จะฆ่าตัวตายสูงลักษณะของอาการที่บ่งบอกว่านอนไม่หลับนั่นคือกว่าจะนอนได้นะคะอาจจะใช้เวลาเป็นชั่วโมงหลับไม่ทนหลับได้ไม่นานก็จะตื่นบางคนอาจไม่หลับอีกตลอดคืนหลับๆตื่นๆแล้วจะมีความรู้สึกคล้ายไม่ได้หลับเลยทั้งคืนเพียงแต่เคลิ้มๆไปเป็นพักๆนะคะทางการแพทย์แบ่งประเภทของการนอนไม่หลับได้3ประเภทนะคะประเภทแรกนั้นคือนอนไม่หลับแบบชั่วคราวคือการนอนไม่หลับติดต่อกันหลายวันแต่ไม่ถึงหลายสัปดาห์ส่วนมากแล้วมักจะเกิดจากความเครียดความกังวลใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่งสภาพแวดล้อมไม่เหมาะสมเช่นเสียงดังส่วนใหญ่แล้วอาการจะดีขึ้นเองไม่กี่วันนะคะประเภทที่2คือการนอนไม่หลับแบบระยะต่อเนื่องเป็นเวลาหลายสัปดาห์อาจเกิดจากปัญหาด้านสุขภาพหรือแม้แต่เครียดมากๆต่อปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่นะคะคนที่มีอาการเหล่านี้จำเป็นต้องเข้ารับการปรึกษาจากแพทย์เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเรื้อรังค่ะประเภทที่3คือการนอนไม่หลับแบบเรื้อรังคนกลุ่มนี้จะนอนไม่หลับอย่างต่อเนื่องเกือบทุกคืนติดต่อกันหลายเดือนนานจนอาจเป็นปีสาเหตุนั้นซับซ้อนมากขึ้นบางกรณีนั้นมาจากความผิดปกติทางร่างกายเช่นการหายใจผิดปกติขณะหลับกล้ามเนื้อขากระตุกเป็นพักๆระหว่างนอนนะคะอาการปวดต่างๆตลอดจนผู้ที่ป่วยเป็นโรคหัวใจ โรคปอดหรือโรคกรดไหลย้อนนะคะกุญแจสำคัญของการหลับอย่างเป็นสุขโดยไม่ต้องใช้ยาบางคนโดยธรรมชาติการนอนหลับน้อยกว่าคนอื่นและต้องเลิกคิดว่าทุกคนต้องการนอนหลับ8ชั่วโมงเท่านั้นการรับคำปรึกษาสามารถช่วยได้เมื่อเป็นโรคนอนไม่หลับที่เกิดจากสุขลักษณะการนอนที่ผิดในบางรายนั้นอาจจะแนะนำการรักษาด้วยยาหรือการประเมินอาการที่ศูนย์รักษาโรคจากการนอนไม่หลับคนนอนไม่หลับมักจะอยู่บนเตียงเป็นเวลานานเพื่อหวังว่าจะนอนหลับได้แต่จากการศึกษาพบว่าการนอนอยู่บนเตียงเป็นเวลานานนั้นเพิ่มความกดดันและวิตกกังวลให้กับตัวเองตอกย้ำให้นอนไม่หลับยิ่งขึ้นไปอีกนะคะกลายเป็นวงจรติดต่อกันไปดังนั้นลดเวลาที่ใช้บนเตียงจะช่วยให้การหลับมีประสิทธิภาพขึ้นโดยลุกออกจากที่นอนมาทำกิจกรรมอื่นเช่นอ่านหนังสือดูทีวีคุณเลือกรายการที่ไม่ตื่นเต้นนะคะฟังเพลงสบายๆนะคะหรือนั่งสมาธิแล้วก็กระทั่งคิดว่าง่วงจึงกลับไปนอนรักษาเวลาตื่นนอนให้สม่ำเสมอทุกวันไม่ว่าจะเป็นวันทำงานหรือวันหยุดจะช่วยให้วงจรการหลับการตื่นเข้าที่ไม่เสียสมดุลค่ะจะช่วยให้การนอนในคืนต่อๆไปดีขึ้นนะคะนอกจากนี้แล้วหลีกเลี่ยงการงีบหลับในช่วงกลางวันถ้าไม่สามารถห้ามตัวเองไม่ให้งีบก็ให้งีบครั้งละไม่เกิน1ชั่วโมงนะคะไม่ควรงีบหลัง 15 นาฬิกาควรอดทนรอให้ถึงเวลาเข้านอนเพราะการงีบทำให้ร่างกายรู้สึกว่าได้รับการพักผ่อนแล้วกลางคืนจะยิ่งหลับยากมากขึ้นการออกกำลังกายเป็นประจำทุกวันจะช่วยให้การนอนหลับดีขึ้นค่ะมีงานวิจัยมากมายที่ยืนยันนะคะว่าการออกกำลังกายทุกวันอย่างน้อยวันละ 20-30 นาทีหรืออย่างน้อย3ครั้งต่อสัปดาห์สามารถช่วยให้การนอนหลับดีขึ้นแต่อย่างไรก็ตามนะคะก็ไม่ควรออกกำลังกายหลังอาหารเย็นหรือก่อนนอนควรออกกำลังกายห่างจากการเข้านอนอย่างน้อย3ชั่วโมงเพราะการออกกำลังกายใกล้เข้านอนนั้นมากเกินไปจะทำให้ร่างกายตื่นตัวคุณภาพการนอนไม่ดีค่ะหลังจากพยายามทุกหนทุกทางแล้วก็ยังมีปัญหาเรื่องการนอนนะคะไม่ว่าจะเปลี่ยนพฤติกรรมตามคำแนะนำแล้วหรือการจัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะกับการนอนทั้งเครื่องนอนที่เหมาะสมอากาศถ่ายเทไม่มีเสียงดังรบกวนหรือไฟจ้านะคะหากคุณตัดสินใจที่จะใช้ยารักษาโรคนอนไม่หลับคุณรู้ว่ายานอนหลับสามารถใช้ได้กับคนที่มีอาการนอนไม่หลับแบบชั่วคราวหรือเพิ่งมีอาการไม่นานแล้วก็ระยะไม่เกิน1เดือนค่ะจะช่วยทำให้หลับได้ดีนะคะแล้วก็มีอาการดีขึ้นแต่ไม่ควรใช้ยานอนหลับต่อเนื่องเพราะอาจจะทำให้ติดยาจนนำไปสู่ภาวะสมองเสื่อมได้ค่ะอาการนอนไม่หลับที่ควรพบแพทย์นะคะ นั่นก็คือนอนไม่หลับมานาน 1-2 สัปดาห์หรือมากกว่าค่ะโดยไม่มีสาเหตุที่ชัดเจนรู้สึกง่วงอ่อนเพลียจนไม่สามารถทำงานอย่างมีประสิทธิภาพในตอนกลางวันแล้วก็ม้อยหลับบ่อยครั้งในระหว่างวันค่ะแล้วก็สงสัยว่าเป็นโรคบางอย่างแฝงอยู่อย่างเช่นซึมเศร้าหรือวิตกกังวลนะคะขอบคุณข้อมูลจากกรุงเทพธุรกิจค่ะ
หมุนตามโลกเด็กและเยาวชน
ปิดท้ายรายการวันนี้นะคะทำอย่างไรเมื่อลูกกลัวหมอฟันมาฝากคุณผู้ฟังค่ะค่ะคุณผู้ฟังคะ คุณผู้ฟังที่มีลูกเล็กๆนะคะแล้วก็อาจจะพบปัญหาเมื่อลูกปวดฟันต้องพาไปพบทันตแพทย์นะคะก็ทำให้เด็กเจอแต่ประสบการณ์อันเจ็บปวดทรมานแม้แต่ผู้ใหญ่บางคนก็ยังกลัวเมื่อเจอกับตัวเองแล้วก็ต้องมาพบกับทันตแพทย์ก็ยังพบกับการรักษาที่ยุ่งยากทั้งการฉีดยาการถอนฟันและการรักษารากฟันค่ะคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองจึงเป็นบุคคลกลุ่มแรกที่มีความสำคัญต่อการสร้างประสบการณ์และทัศนคติที่ดีของเด็กต่อการพบทันตแพทย์นะคะค่ะคุณฟังที่เป็นคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองควรปฏิบัติดังนี้ค่ะประการแรกถ้าพาเด็กมาพบทันตแพทย์ตั้งแต่ยังไม่มีปัญหาเรื่องฟันคืออย่างช้าที่สุด6เดือนหลังฟันซี่แรกขึ้นหรือ1ปีหลังคลอดเพื่อรับการตรวจและให้คำแนะนำในการดูแลป้องกันเมื่อเด็กมีสุขภาพฟันที่ดีก็จะไม่ต้องพบกับการรักษาที่ยุ่งยากเด็กก็จะมีทัศนคติที่ดีต่อการพบทันตแพทย์ค่ะประการที่2ก่อนพาเด็กมาพบทันตแพทย์ควรพูดแต่สิ่งดีๆเช่นคุณหมอจะช่วยทำให้ลูกฟันสวยและแข็งแรงไม่พูดข่มขู่ให้เด็กกลัวเช่นดื้อนักเดี๋ยวให้หมอฉีดยานะทำอย่างไรไม่ให้ลูกกลัวหมอฟันนะคะประการที่3เมื่อพาลูกมาพบทันตแพทย์นะคะ ถ้าเด็กให้ความร่วมมือดีทันตแพทย์จะอนุญาตให้ผู้ปกครองนั่งอยู่ด้วยแต่เป็นผู้สังเกตการเท่านั้นนะคะไม่ควรช่วยทันตแพทย์พูดกับลูกเพื่อให้ทันตแพทย์ได้สื่อสารและสร้างความสัมพันธ์กับเด็กโดยตรงถ้าเกิดเด็กไม่ให้ความร่วมมือในการรักษาทันตแพทย์จำเป็นต้องแยกผู้ปกครองกับเด็กเพื่อปรับพฤติกรรมประการที่4ค่ะหลังทำฟันเสร็จควรให้คำชมแก่เด็กเพื่อเด็กรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองอย่างเช่นหนูเก่งมากจากฟันหนูสวยมากไม่ควรถามเกี่ยวกับความเจ็บปวดเช่นเจ็บไหมลูกเห็นไหมแม่บอกแล้วว่าคุณหมอทำไม่เจ็บเด็กบางคนได้ยินการพูดแบบนี้ร้องไห้ทันทีเพื่อเรียกร้องความสนใจนะคะค่ะเมื่อคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองปฏิบัติตามคำแนะนำเหล่านี้แล้วเด็กๆก็จะไม่กลัวหมอฟันอีกต่อไปค่ะต้องขอบคุณนะคะข้อมูลจากเว็บไซต์ไทยรัฐโดยทันตแพทย์หญิงนันทนาศรีอุดมพรนะคะจากโรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ คุณผู้ฟังคะเวลาของรายการหมุนตามเวลาวันนี้หมดลงแล้วกลับมาเจอกับดิฉันวิมลพรรณ อภาเวชได้ใหม่นะคะทุกวันพุธพฤหัสบดีและวันศุกร์ 11:30 น.ถึง 12 น.พร้อมกับ3ช่วงเวลาที่น่าสนใจแล้วก็เพลงเพราะๆจากรายการนะคะรายการหมุนตามเวลาผลิตรายการโดยสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล FM 89.5 MHz ค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะวันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับบอกเล่าข่าวเที่ยงกับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีกันนะคะปตท.แจ้งความไม่สะดวกเติมก๊าซ NGV ระหว่างวันที่ 8-12 กันยายนเหตุแหล่งสิงห์ภูห้อมปิดซ่อมบำรุงรักษาอุปกรณ์ด้วยบริษัทผู้ผลิตก๊าซธรรมชาติแหล่งสิงห์ภูห้อมกำหนดปิดซ่อมบำรุงรักษาอุปกรณ์ระหว่างวันที่ 8-12 กันยายน 2557 ส่งผลให้ปตท.ต้องหยุดผลิตก๊าซ NGV ของสถานีจ่ายก๊าซหลักอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นเป็นการชั่วคราวทำให้ไม่สามารถจ่ายก๊าซไปยังสถานีบริการ NGV ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้ปตท.จึงได้แก้ปัญหาเบื้องต้นโดยการขนส่งก๊าซ NGV จากจังหวัดสระบุรีและสมุทรปราการมาให้บริการในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นการทดแทนซึ่งปริมาณก๊าซอาจจะไม่เพียงพอต่อการใช้งานทางนี้สถานีจ่ายก๊าซหลักอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นจะเปิดให้บริการปกติได้ตั้งแต่วันที่ 13 กันยายน 2557 เป็นต้นไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ PTT Contact Center 1365 มากันที่อีกหนึ่งข่าวประชาสัมพันธ์นะคะกรมสรรพากรเปิดรับสมัครทดสอบความรู้เป็นผู้สอบบัญชีภาษีอากรครั้งที่ 33 ตั้งแต่วันนี้ถึง 16 กันยายนนี้นายมานิต นิธิประทีปรองอธิบดีรักษาการในตำแหน่งที่ปรึกษาด้านยุทธศาสตร์การจัดเก็บภาษีในฐานะโฆษกกรมสรรพากรเปิดเผยว่าทางกรมเปิดรับสมัครทดสอบความรู้เป็นผู้สอบบัญชีภาษีอากรของกรมสรรพากรเพื่อได้ผู้มีความรู้ทำหน้าที่ตรวจสอบและรับรองความถูกต้องในส่วนที่เป็นสาระสำคัญเกี่ยวกับบัญชีรับรองงบการเงินของห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลขนาดเล็กที่มีทุนจดทะเบียนไม่เกิน5ล้านบาททรัพย์สินรวมไม่เกิน30ล้านบาทและรายได้รวมไม่เกิน30ล้านบาทผู้ที่สนใจสามารถยื่นแบบคำขอเข้าทดสอบผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่เว็บไซต์กรมสรรพากร www.rd.go.th ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 16 กันยายน 2557 ทั้งหมดนี้คือข่าวประชาสัมพันธ์ในช่วงบอกเล่าข่าวเที่ยงวันนี้นะคะติดตามรับฟังข่าวประชาสัมพันธ์ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ในเวลาเดียวกันนี้ค่ะดร.กุกนิษฐ์ทองเงาบรรณาธิการข่าวอาทิตยาปกทานังอ่าน
อัปเดตเทคโนโลยีข่าวสารและนวัตกรรมใหม่ๆ ที่ทุกคนไม่ควรพลาด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ร่วมกับบริษัท People Media จำกัด ขอแนะนำรายการดีที่อยากบอกต่อ Innovative Variety ออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา ทางสถานีโทรทัศน์ Smart SME TV ชี้ช่องรวย ทาง True Vision ช่อง 25 ช่อง 28 และ True PSI ช่อง 18 สามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ที่ www.smartsme.tv รายการดีที่อยากบอกต่อ
จากธุรกิจชุมชน สู่ความมั่นคงในภูมิภาคอาเซียน โครงการส่งเสริมผลิตภัณฑ์กรุงเทพมหานคร Bangkok Brand พร้อมเป็นศูนย์กลางเมืองแห่งการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยศักยภาพ ค้นหาสินค้าดีๆ มีมาตรฐานแบบง่ายๆได้ทาง www.bangkok-brand.com สนับสนุนการก้าวสู่มหานครแห่งอาเซียน โดยกรุงเทพมหานครและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
สมาคมวิทยุและสื่อเพื่อเด็กและเยาวชน เปิดเวทีให้คุณแสดงความสามารถกับการประกวด รายการวิทยุสำหรับเด็กและเยาวชน เพื่อสร้างสุขภาวะสังคมไทยครั้งที่ 4 ชิงเงินรางวัลกว่า 100,000 บาท เปิดรับผลงานตั้งแต่บัดนี้จนถึง 31 ตุลาคม 2557 ติดตามรายละเอียดใบสมัคร และเงื่อนไขการส่งผลงานได้ทาง www.kidsradioclub.or.th facebook.com/kidsradioclub หรือโทร 094 483 7871
พลังงานลม น้ำ แสงอาทิตย์ ความร้อนใต้พิภพ เชื้อเพลิงชีวภาพ
สิ่งเหล่านี้มีความจำเป็นและสำคัญอย่างไร ถ้าอยากรู้คำตอบ งานสัมมนาเชิงวิชาการ รูปแบบพลังงานทดแทนสู่ชุมชนแห่งประเทศไทย ครั้งที่ 7 ในหัวข้อ ตามรอยพ่อถ่ายทอดวิถีต้นแบบพลังงานทดแทนสู่ชุมชน ระหว่าง 12-14 พฤศจิกายน 2557 สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ 089-234-8576 จัดโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์วิทยาเขตไกลกังวล